มาแล้วเพื่อนเข้าฟรีไปแล้วครับ ปั่นที่3นะเพื่อน มาครับ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ที่โนริเมนนะเพื่อนนะเหมือนเดิม GG789 นะเพื่อนนะมา หวดเลยแล้วกันเพื่อน หวดเลยแล้วกัน bet ละ100นะเพื่อนนะ เปิดที่ bet ละ100 บาทนะเพื่อน ล็อกด้วย150ไปละ เป็น150 บาทนะเพื่อนล็อกเผาด้วย เพราะผมจะเอา free spin นะเพื่อนนะ มาแล้วเพื่อนโอ้โห มาแล้วเพื่อนเข้าฟรีไปแล้วครับ ปั่นที่3นะเพื่อน มาครับ มา <coughs> 10 สปินนะเพื่อนมา เรามาดูกันนะเพื่อน bet ละ100นะ ได้1สปินฟรีมานะเพื่อนนะ และจังหวะนี้ได้มา350 บาทเพื่อน เอา โอ้โห5เผาเอง วายมาครับวายมาครับ สวย โอ้โหได้แค่3เผาเอง685 บาทนะเพื่อนได้อยู่นะได้ไป1,100นะ1,200แล้วนะ มา นี่เราหัวไปแค่3ปั่นเองนะเพื่อนนะ วายทำงาน คูณ2ครับ อีก1เผาโอ้โห ขาดไปเผาหนึ่งนะ โอ้หัวจะปวด ยาวไปครับยาวไปครับ 2,600ครับเพื่อน รวบมาที่ 2,600ครับ 720 3,300ครับเพื่อน เหลืออีก ปั่นสุดท้ายนะเพื่อน โอ้โห เหมือนจะดี ก็ได้อยู่นะเพื่อน3ปั่นนะล่อ3,500 3,400 3ปั่นเราล่อไป3,400นะเพื่อนนี่กำไรเราแล้วนะเพราะเราไม่ได้ซื้อนะเพื่อนนะ เพราะเราไม่ได้ซื้อนะเพื่อน พอใจก็ให้ลดเบ็ดนะเพื่อนแต่ผมว่าเอาแค่นี้กว่านะเพื่อน ผมว่าแค่นี้กำลังสวยครับ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะเพื่อน การที่เราล็อกไว้เพาหนึ่งอย่างนี้นะเพื่อนเราจะได้ free spin 1อันนะเพื่อน ชัวร์อยู่แล้วนะเพื่อนแล้วก็ไปลุ้นอีก2อันเอานะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน GG789 นะวันนี้บวกมา 3,000 ผมว่าพอนะ ว่าตรงนี้สวัสดีครับ